โอ้โห โอ้โห สระหมดแล้วตอนนี้ โอ้ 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 เฮ้ย เบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งเอา นางพีพี สวัสดีค่ะ คุณประคอง สวัสดีค่ะ โอ้โห เรามีลิปซิงค์ด้วย มีลิปซิงค์ด้วย อ่ะ ลิปซิงค์ <laughs> วัยรุ่นเขาจะประมาณนี้ค่ะ โซดา 3 ขวบ ตอนนี้ก็จะเป็นเด็กเล็กอยู่นะคะ เด็กเล็กก็จะเข้าแบบที่ไหนก็ได้ หรือว่าอยู่ห้วยเตยก็ได้ พอเข้าประถม หรือว่าเข้า ป.เตรียมแล้วค่อยเข้าในเมืองก็ได้นะคะ เออ จะพาไปเข้าวัดห้วยเตยพุ้นละค่ะพี่น้อง เข้า อบต. วัดห้วยเตยเลย
เย็นไหม เย็นไหม
มันใกล้ แล้วก็พอใหญ่ขึ้นก็มา พอวันไหนพ่อกับแม่มาก็มานี่ เก่งมากเพชรอ่ะ นี่ด้วยเหรอ อ่านเห็นไหม ถ้ายกอ่ะ อย่ายก อย่ายก อย่ายกเท้า ยกเท้ามันจะล้มลูก อย่ายกค่ะ มันจะล้ม <laughs> เก่งหลาย เก่งแต่เพชร เอา ดู ดู ดูค่ะ พูด ลิปซิงค์เนี่ย
หัวฮะ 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 อันนี้เป็นแม่นะ อันนี้เป็นแม่
นี่เป็นแม่นะ